อ้าว ลุกไวแท้ ลุกไวแท้พี่เลิศ
มาค่ะมาแม่พี่
เป็นหยังดาวเป็นหยังเป็นหยังเอ้า ฮะเออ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 เป็นหยัง เฮ้ยดาว ใช่ครับ โอ้คือสิม่วนแฮงเนาะ love ม่วนบ่ love ม่วนบ่ หมดหมู่นี่ก็สิมี love ผู้เดียววะห้าม่วนกว่าเขา
มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆของเราได้นะคะ
สบายใจเฉิบเลย พี่เลิศกับสินอนคือกันล่ะฮะ พี่เลิศกับสินอนคือกันล่ะพี่เลิศพี่เลิศเอานอนลงพี่เลิศพี่เลิศนอนลง อะตึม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  ขั้นดากขั้นดากครับขั้นดาก เลยบอกว่าอย่านอนอย่านอนอย่านอนพี่เลิศรักต่อยเขาดีที่สุดนอคานี่ อย่านะมีดเขาเง่านะเอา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 นอนนะค่ะแล้วเอา ปล่อยมาโรงเรียนมาขายของในบ่ไหนมาหยอกกัน
มาค่ะจะติดต่อหน้าไมค์หลังไมค์ก็ได้นะคะ
เอาคันหูหน่อย love คันหู เอาคันหูหน่อยแล้วเอาคันหู คันหูให้แม่พี่เบิ่งหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่น้องนภัสนันขอบพระคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คันอะไรคันงาครับคันงา love บอกว่าคันหูคันหู นอคาหน่อยลุบใน เบิ่งมีดพี่เลิศลักง่าวออกง่าวออก
ไง
เอ้ย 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 แหงเบาแหงเฮ็ด แหงเบาแหงเฮ็ด เอ้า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  เอ้า หางเครื่องข้างหลังนี่มุนปุยเอ้า ไอ้เอ้ยขาหลังขาหลัง อย่าเฮ็ดพี่ โย่ <laughs> ขาเงาๆเนี่ย ว้าขานี่ไว้แต่ขาหลังนี่ ฮะ แหมเครียดอีกเครียดอีก พี่เลิศบอกว่ามานี่มานี่เลิศยับมานี่จังหน่อยเบิ่ง
แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อยได้ค่ะอาจารย์ ลองใส่หนีใส่สินให้ผู้สาวเฮา
เธอบอกลุกขึ้นลุกขึ้นพี่เลิศลุกขึ้น
แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อยอยู่
โอ้ยโอ้ยขาหลังขาหลังพี่เลิศลุกขึ้นเด้อเตะถึงมีดเขาได้แล้วเตะถึงมีดได้ อ้าว หยอกหยอกหยอกพี่เลิศใส่จังหวะเป็นไง จะไปยืนหน้าพี่ไหม
แม่นบ่แม่ได้เฮ็ดปวกไก่หน่อย
ฮะ เฮ็ดจังไหนจังสั่นเลยเฮ้ยโอ้ยตีดากก็เนาะดากเหี่ยวเหี่ยวดากแหลมแหลมนี่โอ้ย โอ้ยท่าเพนนัง คือสีอ่อนไปหมดเนาะกระดูกเจ้านี่เลย โอ้ย ให้หยังดาว อยากมวนน้ำพี่เลิฟติ ฮะ เฮ้ยจับนมเจ้าของอุ้ย เฮ้ย ทำอะไรนั่น เฮ็ดหยังสั่นน่ะ ฮะนอนนอนนอนว่ะนอนคือพี่เลิฟว่ะพี่เลิศว่ะ โอ้พี่เลิศเลิฟโอ้ยว่าก็ว่าบ่ถึกละ เอายังนี่ ฮะ เอาให้ยังเอา ขายาวๆเอาขายาวๆ หมุนครับหมุนเหมือนนาฬิกาเลย หมุนเหมือนนาฬิกาเลย อ้าวเลิฟเอาลุกลุกลุก ลุกได้บ่ลุกได้บ่
อยากลองอย่าเพิ่งอย่ารอ
เฮ้ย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 เป็นอะไรพี่เลิศอย่านะอย่านะ อย่านะ หยุดนะ โอนไอโอน เห็นบ่นี้อย่างนั้นค้อนได้นี่ <laughs> ค้อนได้พี่เลิศลากเอ้ยอย่าเฮ็ดใส่พ่อเด้อ หมูอ้วนว่า พี่ love เขาให้มาขายของนะไม่ได้ให้มานอน มาช่วยกันขายของสิ ทำไมให้แต่หนูขายคนเดียว นอดาว นอ เดี๋ยวแม่เรียกพี่ love ให้ พี่ love พี่ love ลุกขึ้นช่วยขายของหน่อย แล้วมันจะหมดง่ายไหมย่าเนี่ย จะห่อไปฝากแม่พิมพ์ไหม คุณ แอวยาวๆโอ้ยขายาวๆ เอาละตั้งลำใส่กันแล้วเอา เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังฮะเฮ็ดหยังดาวเฮ็ดหยัง เออ ใส่จังหวะพอดีเลยใส่จังหวะเพลง อิจฉาพี่ love แม่นบ่ พี่ love อัน นอนนั่นเล่นดินสบายใจแท้ เพราะมาซอยขายของกันเลยว่า เอ้ย อ้าว เอ้ยถือหัว <laughs> เออ เอา ขุดหลุมคนเป็นบวกเป็นบอหมดแล้วเด้อ แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับพลาย love ด้วยนะครับ ม่วนบ่ม่วนบ่พี่เลิศม่วนบ่ ข่อยม่วนม่วน ข่อยม่วนม่วนพี่เลิศม่วนบ่ แต่เล่นดินนี่ม่วนบ่ พี่เลิศบอกว่ามึงอย่าต่อยกูดูแลบักเง่า เลิฟบอกว่าไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจใครทั้งนั้น นอนดีกว่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ กับเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ